ก็เพราะอย่างนี้แหละ นะครับหมดเนื้อหมดตัวนะเห็นไหมนะการไปนะกับพญานาคเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวหมดทุกอย่างนะครับเหมือนกับคนบุญมากเกินไปเนี่ยหมดตัวนะครับไม่เหลือนะครับเห็นไหมล่ะนะครับไปฟังเขานะถ้าทำบุญอย่างนี้แล้วได้อย่างนี้อย่างนี้ก็ไปอย่างนี้เห็นไหมได้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเห็นไหมพอคนที่ทำบุญแล้วหมดตัวนะครับมีวัดในในจังหวัดปทุมธานีเห็นเป็นตัวอย่างเห็นไหมล่ะหมดเนื้อหมดตัวนะครับโหนะครับหมดเนื้อหมดตัวขายบ้านขายช่องนะครับครอบครัวแตกแยกลูกจนไม่มีอันจะกินไม่มีเงินจะเรียนนะครับเห็นไหมล่ะแล้วคนที่นะครับแล้วคนที่เป็นเจ้าของวัดล่ะเห็นไหมร่ำรวยนะครับเห็นไหมล่ะนะครับพื้นที่ขยายออกขยายออกเป็นพันๆไร่อ่ะนะครับเกือบ สามพัน ไร่อ่ะ นะครับชาวไร่ชาวนาไม่ได้ทำงานนะครับกวานซื้อนะครับมาเป็นที่วัดหมด เห็นไหมล่ะนั่นแหละครับนะเห็นไหมพอเราตกหลุมไปแล้วเห็นไหมแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะครับพอตกหลุมไปแล้วเขาเรียกว่านักพูดนะครับนักพูดนะครับเราไปนั่งอยู่กับนักพูดเนี่ยนะครับมันกล่อมเราแป๊บเดียวแค่นั้นนะครับมีล้านหมดล้านมีหมื่นล้านหมดหมื่นล้านนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเห็นไหมล่ะ นี่แหละไปเป็นนะก็ไปอยู่กับกลุ่มนักพูดนี่มันเป็นอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะการทำบุญเนี่ยทำให้พอเหมาะนะครับเราอย่าไปเชื่อว่าทำบุญแล้วจะได้นั้นได้นี่มันไม่ได้หรอกนะครับโอ้ชาติหน้าจะได้มันไม่มีชาติหน้านะครับไม่มีชาติหน้านะครับถ้ามีชาติหน้าคุณก็นึกถึงชาติที่แล้วได้เลย นะครับเห็นไหมถ้ามีชาติหน้าคุณก็นึกถึงชาติที่แล้วได้แล้วนะครับไอ้พวกที่ออกมาบอกว่าระลึกชาติได้คุณอย่าไปเชื่อมัน นะครับคุณอย่าไปเชื่อนะครับเห็นไหมมันเป็นอุปโลกนะครับคนเรามันนึกไอ้สนึกสติได้แล้วนะครับเนาะนะครับไปไหนมาเนี่ยก็โหนะครับเราไปตายไปแล้วเนี่ยเนี่ยฟื้นคืนมาได้ได้ไงเห็นไหมน่ะมันใช้สมองมาเลยกับทีนี้นะครับเห็นไหมล่ะเนอะนะครับอ๋อในเมื่อมึงมาอย่างนี้มึงมาอย่างนี้นะครับโอ้ยระลึกชาติได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งมันไม่เป็นความจริง นะครับเราอย่าไปเชื่อนะครับเราอย่าไปเชื่อพวกนะครับพวกนี้สิบแปดมงกุฎทั้งนั้น นะก็ตรงนี้แล้วนะครับที่เรานะครับหลงไหลนะครับอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องอย่างนี้นะครับทุกวันนี้เขาท้าเหย่งๆอ่ะเห็นไหมมีอีกสักคดีไหมนะครับไปขีดป้ายแล้วเป็นยังไงทำลายป้ายแล้วเป็นยังไงเห็นไหมล่ะนะครับฟังเราก็พูดแต่เรื่องกฎหมายนะครับทำลายทรัพย์สินของอ่าทำลายทรัพย์สินของอะไรอ่ะนะครับทำลายทรัพย์สินของทางราชการในผิดกฎหมายข้อนั้นข้อนี้นะนะครับติดคุกนะนะครับเนาะทั้งจำทั้งปรับนะเห็นไหม เห็นไหมเขาท้าเลยเห็นไหมล่ะนะขนาดจำเลยมันรับสารภาพว่าไปแย่งนะครับทรัพย์สินของคนอื่นกฎหมายนะครับเห็นไหมล่ะยังไม่กล้าไปฟ้องมาเลยเห็นไหมล่ะนะครับเราก็รู้อยู่เห็นไหมล่ะนะครับเห็นไหมล่ะนะครับยังไม่กล้าไปฟ้องมาเลยเพราะต้นทุนมันไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหม นั่นแหละต้นทุนมันไม่เหมือนกันนะครับ ต้นทุนตอนนี้จำเลยมันรวยแล้วนี่นะครับเออมันมีนะครับคนพวกพ้องเนี่ยเขาไปต้อนรับอยู่ นะครับเห็นไหมต้นทุนมันไม่เหมือนกันไอ้จำเลยมันกลางขึ้นนะครับแต่พวกเขาคิดว่ามันมีบารมีไม่ใช่มันกลางขึ้นอ่าใครทำนอกใครทำอ่านอกก็นอนะก็กีดป้ายนะครับเอาก็ไม่รู้นะครับนะครับเพราะมันเสียวันที่เขาย้ายพญานาค นะครับแล้วใครจะทำล่ะครับ เขาเคลื่อนย้ายพญานาคเห็นไหมพี่ตั้มไปทำเหรอนะครับเนี่ยพี่ตั้มเขานะครับเห็นไหมนะนะครับพี่ตั้มเขาไม่ได้ไปวันย้ายพญานาคนะก็มีแต่กลุ่มเขานั่นแหละนะครับเนี่ยแต่มันก็ไม่สำคัญหรอกจะทำอะไรไม่ทำอะไรเพราะเขาจำหน่ายออกมาแล้วป้ายนั้นเนี่ย นะครับเขาจำหน่ายออกมาแล้ว นะครับจำหน่ายออกมาแล้วนะครับเขาลื้อไปเขาก็ต้องไปเก็บไปเผาอยู่ดีนั่นแหละ นะครับนะซัมซุงลุงมงคลเขาพูดเรื่องหูตาสว่างหน่อยนะครับงมงายอยู่แต่กับจำเลยนะครับนะเออ อายุผู้ก่อการดีนะครับสวัสดีครับลุงมงคลสวัสดีนะครับนโอภาสทองฉายนะครับนี่แหละครับ นั่งด่าว่าคนอื่นน่ะเป็นคนอัปมงคลในเท่าเจ้าเล่ห์นะครับคุณนลินนะครับนะนั่นแหละมันก็ยังดีนะครับยังดีกว่าคนเนี่ยที่มีจิตใจหยาบช้านะครับนะอย่างกษัตริย์นรกมาเกิดไปสนับสนุนคนฆ่าเด็กเนี่ย นะครับเออไปสนับสนุนคนฆ่าคนเนี่ยเห็นไหมล่ะนะครับมันดีกว่าไหมนะครับลุงมงคลนั่งด่าไอ้คนฆ่าคนดีกว่าคนไปสนับสนุนคนฆ่าคน นะครับว่ามันดีไหมล่ะนะครับแล้วสักวันหนึ่งอ่ะถ้าคนฆ่าคนคนนั้นน่ะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะครับลุงมงคลก็ภาวนาขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วคุณจะได้รู้ว่าคนฆ่าคนแล้วนะครับแล้วมันจับไม่ได้ตำรวจก็ทำอะไรมันไม่ได้เนี่ยแล้วคุณจะรู้สึกยังไงนะครับมันก็มีหลายคดีมาแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะไปแจ้งไปฟ้องไปร้องตำรวจยังไงเห็นไหมล่ะนะครับตำรวจก็ทำไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะเห็นไหมล่ะท้ายที่สุดแล้วก็ไปฟ้องนักข่าว นี่แหละครับเห็นไหมล่ะ เนี่ยนะขอให้มันไปตกในครอบครัวของคุณก็แล้วกันนะครับนะนะครับแล้วคุณจะได้รู้นะครับ